สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมมีคาบทที่สามข้อสี่ค่ะ แล้วพวกเขาจะร้องขอความช่วยเหลือต่อพระยาเวห์ แต่พระองค์จะไม่ทรงตอบพวกเขา คราวนั้นพระองค์จะซ่อนพระพักตร์เสียจากเขาทั้งหลาย และพวกเขาได้ก่อกรรมชั่วไว้หลายอย่าง พระคัมภีร์ที่ยกมานี้พระเจ้าให้มีคากล่าวแก่บรรดาผู้ปกครองคริสตจักร รวมถึงบรรดาผู้ที่ยกตนเป็นผู้เผยพระวจนะเท็จทั้งหลายในยูดาห์ว่า พระเจ้าจะไม่ทรงตอบสิ่งใดแก่พวกเขาเลยในเวลาที่พวกเขาร้องขอคำตอบจากพระองค์ และก็เป็นจริงตามที่มีคาได้เผยพระวจนะนี้ไว้ทุกประการ ข้าพเจ้าคิดถึงหลายตอนในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าไม่ทรงตอบคำอธิษฐานใดๆกับทั้งผู้นำหรือประชาชนที่ร้องทุกข์กับพระองค์ และที่ดูใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์เสเดคียาพยายามจะขอให้เยเรมีอธิษฐานเพื่อทูลถามพระเจ้าว่ายูดาห์ควรกระทำเช่นใดในช่วงที่กองทัพบาบิโลนบุกล้อมกรุงเยรูซาเล็ม เราอ่านได้ในเยเรมีบทที่สามสิบเจ็ดและสามสิบแปด เวลานั้นราวกับว่าพระเจ้าไม่ตอบอะไรกับบรรดาผู้นำในยุคนั้นเลย มีเพียงเยเรมีเท่านั้นที่สามารถอธิษฐานและรับคำตอบจากพระเจ้าได้ แต่น่าเสียดายที่เสเดคียาก็ไม่กล้าหาญพอที่จะยืนหยัดความเชื่อตามคำตอบที่เยเรมีได้รับการทรงนำจากพระเจ้า จนทำให้เราต้องมาคิดว่าที่พระเจ้าไม่ตอบใดๆ เพราะทรงทราบชัดว่าจะไม่มีคนเชื่อและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เราทั้งหลายในปัจจุบันที่ไม่มีผู้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนในการสื่อสารระหว่างพระเจ้ากับเรานั้น เราคือผู้ที่สามารถอธิษฐานทูลโดยตรงต่อพระเจ้าได้ และเมื่อเราอธิษฐานทูลถามสิ่งใดต่อพระเจ้า และพระองค์ทรงเมตตาตอบเราแล้ว เราจะเชื่อฟังและทำตามหรือไม่ หรือหากเรารู้สึกว่าพระเจ้าทรงเงียบไม่ทรงตอบคำถามหรือคำอธิษฐานใดๆของเราเลย เราคิดว่าเพราะเหตุใดจึงทรงเงียบ เราจะรีบใคร่ครวญตนเองและกลับใจของเราเพื่อขอรับคำตอบจากพระเจ้าหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน